กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมมาอยู่ผมนะ อ่านารุโตะนะเปิดแล้ว Exclusive ของ iOS นะชาว iOS ได้เล่นแล้วนะครับผมพร้อมกับ Android นะฮะแล้วก็เดี๋ยวแจกโค้ด Exclusive ในนี้ด้วยนะครับผมใครดูก็ได้โค้ดไปนะสำหรับ iOS นะฮะ ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะ ลิขสิทธิ์แท้นะแล้วก็ มีเยอะแยะมากมายให้เลือกเติมด้วยนะใครเล่นเกมอยู่ก็ไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม เพจ โอท็อปอัพ นะและแอด เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ตามนี้เลยว่าเฮ้ยที่เราเล่นอยู่มีร้านเรารับเติมหรือเปล่านะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกโดยเฉพาะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะฮะแนว เอฟ พี เอส ก็เป็น Valorant Free Fire พับ จี Call of Duty นะฮะอีกเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็มี FIFA ด้วย นะคาบาว Summoner War Chronicle นะฮะตู้ collab ใหม่มาแล้วก็ Black Clover รับเติมทุกแพ็คไม่ว่าจะเป็นรายเดือนนะฮะ Battle Pass นะสำหรับคนเล่นอยู่นะฮะจูจุสึเทนเซโลนะฮะตู้ใหม่มาแล้วนะฮะอีกเยอะแยะมากมายไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะครับ เว็บไซต์ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมครับผมทักมาเลยจะมีแอดมินบริการนะฮะ มาชาว iOS นะได้ลุยเกมนี้สักทีนะครับผม เป็นเวอร์ชันที่โคตรน่าเล่นมากเนี่ยภาพสวยด้วยนะครับ ฟินแถมมีตัวหลักให้ใช้ด้วยนะประกอบ ตัวหลักก็ต้องปั้นด้วยนะเก่ง พอสมควรเลยนะ Exclusive Code มาแล้วจ้าแต่ไม่รู้ว่า Android น่าจะใส่ได้นะผมจะลองใส่ดูอยู่ นี่ เวอร์ชันนี้ผมชอบมากภาพสวย แต่ว่าชาว iOS ได้ลิ้มลองแล้วก็จะติดใจนะฮะ รีบโหลดนะครับผมว่าไม่รู้ว่า iOS มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะ <laughs> เออเห็นคลิปนี้แล้วรีบโหลดแต่ว่าถ้าผ่านไปสักสามเดือนสองเดือนปีหนึ่งเลย <laughs> ลิงก์มันโหลดไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับเพราะว่า ผมจะมาแก้ลิงก์ให้ทุกเกมก็ไม่ไหวครับผมเออ มันเยอะช่องผมแนะนำเกมใหม่ทุกวันนะก็เวลาลงก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะผม subscribe ไว้จะไม่ผิดหวังแล้วก็ พอเห็นคลิปอยากเล่นก็โหลดเลยนะ แล้วก็อย่าอย่าลบเกมทิ้งนะครับเออบางทีมันย้าย store เนาะอะไรอย่างเงี้ย เยอะครับเกมมันเยอะ ผมจำไม่ไหวไม่ไหวอะ <laughs> บางคนโอ้โหเกมนานไปแล้วมาถามผมใน stream ผมก็จำไม่ได้หรอกนะนึกไม่ออกเลยแหละ ส่วนใหญ่ stream จะเป็นเกมที่ผมเล่นประจำ ก็นี่ครับ เปิดก่อนเลยอันดับแรก ตัวแจกเนี่ยของดี ไอเวอร์ชันเนี่ยมันจะแปลกกว่าเวอร์ชันทั่วๆไปตรงที่ว่ามีท่าไม่ตายเนาะ ผสานกันนะ ดีตรงนี้แหละ เนี่ย สำหรับชาว iOS นะดูตรงนี้ก่อนก็ได้ว่าจะเล่นไหมจะโหลดไหม นานๆทีก็โหลดไปเถอะครับชาว iOS จะมีเกมดีๆแบบนี้เล่นนะ น้อย มันไม่ค่อยเข้านะส่วนใหญ่เข้าแต่ Android โป๊ะปะโป๊ะปะเนี่ย นี่ครับ skill คู่นะผมมาแล้ว ช่วงแรกก็จะอึดอัดหน่อยนะไม่ต้องไม่ต้องรีก็ได้นะผมว่านะ เล่นไปเลยมัน โอ้ มันกว่าจะรีได้ก็ประมาณจบดัน ด่านสองอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนใส่โค้ด ได้เมื่อไหร่นะน่าจะจบด่านสอง เพราะว่าจบด่านสองมันจะมีตู้กาชาเปิดมั้งนะ ก็ใครจะรีก็ไม่ยากนะมันก็ ถ้ามือถือจอเดียวก็ใช้เวลาหน่อยนิดนึง แต่ถ้าเล่นรีในโปรแกรมจำลองก็ สี่จอนะฮะ ทีเดียว ก็ได้ลุ้นอยู่นะฮะ โอเค จิระยะนะอาจารย์ของเราใช่ปะ โคเท นี่ได้ไปแล้วครับหนึ่งใบ อ่านี่ก็จบไปแล้วนะต่อไปเว็บสอง นี่เว็บสอง อันนี้ได้ตัวเพิ่มนะ อันนี้แม่งมาทุกเวอร์ชันนะ ใช้ไปก่อนครับผมเดี๋ยวได้ตัวใหม่ๆค่อยเปลี่ยน นี่ครับต้องจบนี่แหละครับถึงจะใส่โค้ดได้ไม่งั้นมันจะสอนตลอดเวลาเลย คลายหัวขาวนี่ก่อน มันจะเป็นบอสด่านสองนะ เนี่ยถ้ามันคูณสองได้แต่แรกสบายเลย มันจะช้าตรงนี้แหละ ไม่รู้จะสอนอะไรนักหนาเนาะเออ เกมสมัยนี้ไม่ต้องสอนเยอะแล้วนะเขารู้กันอยู่นะ เสียเวลาคนรี <laughs> แต่ว่าฉากก็โอเคบรรยากาศประมาณแบบนี้เลยนะมีใบมุงใบไม้หิ่งห้อยเคลื่อนไหว ก็ไม่ได้นี่มีน้ำ กระเพื่อมนะต้นไม้พุ่มไม้ ก็ไม่แข็งนะเวอร์ชันเนี่ยผมว่าดีมากนะสวย มันจะมีเวอร์ชันหนึ่งภาพสวยสวยนะกึ่งกึ่งเกือบ สามดี อ่ะ หายไปเลยอ่ะ เคยมีเออ หายไปเลย แต่เนี้ยจะใหม่มากนะ ภาพดีเนียน อ่ะ ให้รับของครับผมบูส จะวดก็ให้ ไม่รู้ว่าโค้ดจะแจกอะไรบ้างนะ Android จะใส่ได้หรือเปล่านะ จะลองดูนะ แต่ iOS ใส่ได้อยู่แล้วนะ นานๆนานๆทีจะเห็น นารูโตะ <laughs> เข้า iOS ด้วยนะผม เออ แต่ก็ดราก้อนบอลก็เห็นมีบ้างนะ วันพีซก็มีบ้าง รีบโหลดนะ เออ โหลดแล้วอย่าลบนะ ชาว iOS นะ ถ้าจะเล่นจะยาวติดเครื่องไว้ก็สนุกเลยแหละ ผมบอกให้ภาพสวย เดี๋ยวต่อจากตรงนี้ไปก็จะลื่นนะ เปียะ เพียะ ตึมนะ ช้าไหม <laughs> ช้านะ เดี๋ยวต้องอัพไอตัวหลักเรานะด้วยนะผม ให้มันแรงๆ แต่ตอนนี้ยังอัพไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังไม่ให้เราทำอะไรเลย เออ มันให้เรากด ตามมันอย่างเดียวเลยเนี่ย เอาแล้วครับ ออกได้แล้ว ใส่โค้ดเลยนะครับผม ภาษาอังกฤษเนี่ยสุดแล้ว อ้าว แล้วโค้ดใส่ตรงไหน อ๋อ นี่ไงครับ ต้องเลื่อนขึ้นนะ เลื่อนขึ้น เอาละครับผม ดูดีๆนะ ใครกอกอหา หาโค้ดเอานะครับผม จะใส่ในนี้เท่านั้น มีอยู่ห้าโค้ด Exclusive นะ เดี๋ยวนะ นี่ครับผม นารูโตะ ตามนี้เลยครับผม อ่า ใส่ได้ อยู่ในซองจดหมายครับผม ต่อไปก็อันที่สองนะครับ ช้าๆนะฮะ ไอ้นารูโตะตะกี้หกหกอันนี้แปดแปดก็จำง่ายเนาะ ก็ใส่เข้าไปนะฮะ ต่อมาอันนี้จะยากหน่อย ไม่ยากหรอก ง่ายๆ happy นี่ครับพิมพ์มาตามนี้เลยนะ อ่าโอเค ใส่ไปได้โอเคนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยพิมพ์ง่าย NARUTO VIP นะตัวใหญ่ตัวเล็กตามนี้เลยครับผม อ่าเรียบร้อย ต่อไปโค้ดที่ห้าโค้ดสุดท้าย Exclusive Code iOS นะฮะ Android ก็ใส่ได้นะ ใครมีโค้ดเก่า อันนี้โค้ดใหม่ห้าโค้ดก็ใส่ได้นะ มันใส่ได้นะ เพราะผมเล่น Android นะ รับของไปนะ อ้าวเวรกรรมซองจดหมายยังไม่เปิด <laughs> เออ ต้องเล่นให้ซองจดหมายเปิดด้วยนะครับ เวรกรรมเนี่ย โค้ดอะใส่ได้โอเคนะฮะ แต่เราไม่รู้ว่าได้อะไรบ้าง เพราะว่าซองจดหมายมันยังไม่เปิด นี่แหละปัญหา <laughs> อันนี้อะไรวะ ใช้ไม่ได้ต้องเคลียร์ด่านสาม ก็ไม่เป็นไรครับ ล็อกอินเอาของไปก่อน เศษนะฮะ บอกแล้วต้องจบด่านสองนะถึงจะเปิด ไปลุยก่อน เดี๋ยวนะ อัพให้มันแรงขึ้นก่อนนะ จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ อันนี้อัพไม่ได้เนาะ อัพ อัพแต่เลเวลธรรมดาไปก่อน เนี่ย มันก็เต็มห้าเนาะ เอาแล้วเดี๋ยวกดผิดนะ อ๋อ สุดแล้ว อ่ะ แค่นี้แหละครับผม แล้วก็รีบลุยเลย เพราะว่าของมันจะอยู่ในซองจดหมายนะครับ อ่ะ ตอนนี้คูณสองได้แล้ว ตอนนี้ก็จะไวขึ้นแล้ว ตอนนี้ แล้วก็ปล่อยออโต้ไปนะ มีไม่กี่ด่านหรอกครับ ด่านสองแป๊บเดียว เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว คูณสองก็ยังช้าอยู่นะเนี่ย <laughs> ต้องคูณสามเลยผม กำลังพอดี นี่ฮะเจอแล้วแป๊บเดียวนะฮะนี่จบด่านนี้ ก็ได้เฉิดฉายแล้ว น่าจะแจกสิบใบฟรีด้วยครับ ส่วนโค้ดที่กดกรอกไปก็เดี๋ยวรอซองจดหมายมัน ระบบมันเปิดก็ค่อยค่อยรับนะครับผม ปังเนี่ยสามร้อยกว่า อ่าจบด่านสองแล้ว ถ้าจำไม่ผิดมันจะให้เราไปด่านสามด้วย นี่ได้แล้วผม นั่นไง ไม่เป็นไรเราไม่ต้องนั่นนะกลับมารับ กลับมารับของด่านสองนะผม อันนี้ วี พี ศูนย์นะให้ซื้อได้นะครับ แล้วก็กลับเข้าไปรับของด่านสอง ตรงเป็นกล่องตรงนี้นะ เฮ้ยมันให้ใบเดียวเหรอ โอ้นั่นแหละ <laughs> ใครจะรีก็รีครับผม เวรกรรมเนี่ย ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วก็เดี๋ยว ของที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนแถวๆนี้แหละจะเป็นซองจดหมายที่เราใส่โค้ดไปก็เพื่อนๆก็รับโค้ดของในโค้ดเนาะประมาณนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปผมไปก่อนแล้วกันนะ ไงฝากกดไลค์กด subscribe ฝากร้านเติมเกม โอ Top Up ด้วยนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง โอ Top Up ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมีซองจดหมายให้รับเนาะประมาณนั้น ไม่ต้องตกใจนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม